วันนี้ฟิล์มท่าซุงนะครับพาทุกท่านมาทำบุญด้วยกัน มาดูบรรยากาศงานกฐินวัดท่าซุงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ท่านดูคลิปนี้ให้จบนะครับ เพราะว่าอานิสงส์ของการทำบุญในวันนี้ ผมอยากให้ทุกท่านเนี่ยร่วมโมทนาบุญด้วยกัน เป็นมหาอานิสงส์เป็นมหากฐินครับ เป็นบุญที่มีอานิสงส์มหาศาล จำกัดด้วยเวลา วันนี้ผมมาตั้งโรงทานด้วย มาถวายพระผาติกรรมสี่ศอก และก็มาถวายองค์กฐิน แล้วก็บริวารกฐินนะ ผมจะพาทุกท่านไปดูบรรยากาศโดยรวม นะ แล้วก็พาไปทำบุญด้วยกัน ครับ ตามมาครับ โรงทานเยอะมาก สวัสดีครับฟิล์มท่าซุงครับ วันนี้มาทำโรงทานทำบุญกฐินที่วัดท่าซุงครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผมจะบอกพี่น้องทุกท่านนะครับ เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านทั้งหลายเนี่ยได้เช่าวัตถุมงคลกับช่องฟิล์มท่าซุงเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งนะครับ ที่มาทำโรงทานในวันนี้ เรามาตั้งโรงทานนะครับ ร้านเราเหมาร้านมาคือร้านก๋วยเตี๋ยวไก่เจ๊หนกตรอกโรงยาของดังของอุทัยธานีเลย ถ้าเกิดท่านไป search ในอินเทอร์เน็ตเนี่ย ว่าร้านก๋วยเตี๋ยวชื่อดังของอุทัยเนี่ยจะเจอร้านของเจ๊โหนกก่อนเลยนะครับ จริงๆนะท่านทั้งหลายการทำโรงทานเนี่ยผมเลือกร้านที่ดีที่สุดนะเขาบอกว่าทานเนี่ยมันมีสามอย่างมีท่าทานใช่ไหมมีสหายทาน แล้วก็มีสามีทานนะ เราเลือกของที่ดีที่สุดก็คือสามีทานสามีไม่ได้ไม่ได้แปลว่าผัวนะครับสามีเนี่ยแปลแปลว่าสิ่งที่ดีสิ่งที่เลิศนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราเลือกสิ่งที่ดีที่สุดนะครับของที่อร่อยที่สุดเจ้าดังของอุทัยธานีเพราะฉะนั้นแล้วในอนาคตนะครับเราเวลาเราจะอยากได้อะไร เราจะได้ในสิ่งที่เลิศๆนะครับได้สิ่งที่ดีที่สุดนี่ ร้านของเราอยู่ตรงนี้ มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วเหรอ
ตั้งแต่เมื่อวานครับ
เมื่อวานแล้วนอนที่นี่
เอ่อนอนในเมืองครับผม
นอนในเมืองโอ้
ครับ
อันนี้ติดตามช่องอยู่
ใช่ครับ
เคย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 เช่าไหม
ตามอยู่ครับผม
โอเคขอบขอบพระคุณมากขอบพระคุณมากเดี๋ยวผมมีของที่ระลึกให้ ของของส่วนตัวเองเป็นยันเกาะเพชรของวัดเขาวงพี่ของหลวงตาวัชรชัยที่มาเมื่อวานนะผมไม่รู้ท่านเห็นหรือเปล่า
เมื่อวานผมมาไม่ทัน
มาไม่ทันใช่ไหมหลวงตาวัชรชัยวัดเขาวงทำทำละลายท่านก็มาเมื่อวานมาถวายพระผาติกรรมสององค์
ครับผม
สององค์
โอเคนะพี่
ครับสาธุพี่มาจากไหนนะ
มาจากสมุยค่ะ
สมุยสมุยโอ้ยขอบพระคุณมาก
ค่ะ มาครั้งแรกเลยค่ะ
มาครั้งแรกได้ได้มาตั้งโรงทานเลยครับ
ไม่ได้ตั้งค่ะ
ไม่ได้ตั้งเลย ครับโมทนาสาธุด้วยครับพี่ ตรงนี้คือในอดีตเนี่ยเป็นศาลาสิบสองไร่ณปัจจุบันเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นศาลาร้อยปีหลวงพ่อพระราชพรหมยานเนาะ ที่ท่านเห็นเนี่ยในสมัยก่อนมันไม่ใช่อย่างนี้นะครับตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่สำหรับฝึกมโนมยิทธิ นะด้วยน้ำพักน้ำแรงแรงศรัทธาของลูกหลานของพระเดชพระคุณหลวงพ่อฤาษีวัดท่าซุงของเราเนี่ยภายหลังที่หลวงพ่อได้มรณภาพแล้วเนี่ยหลวงพ่ออนันต์ครับเจ้าวาดเจ้าคุณอนันต์ก็ได้ บูรณะนะครับศาลาสิบสองไร่แห่งนี้เนี่ยเป็นที่ให้การ รับรองนะครับคณะลูกศิษย์ เรามาทำบุญถวายกฐินที่นี่จะถวายกฐินทุกๆปีนะทุกๆปีนะด้วยแรงศรัทธาของลูกหลานนะพี่น้องชาววัดท่าซุงอย่างพวกเรา ที่มาทำบุญถวายกฐินแบบนี้ครับนะ ไม่ว่าจะเป็นเงินบาทสองบาทสิบบาทห้าบาทนะกี่บาทก็ตามเงินเหล่านั้นนะครับนำมา ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา นะสืบทอดพระศาสนาให้ครบ ห้าพัน ปี ก็เป็นแรงศรัทธาของพวกเรานี่เองวันนี้ที่เราจะร่วมกันทำครับก็คือการถวายกฐินแล้วก็ผาติกรรมพระหน้าตักสี่ศอกนะ ปิดทองฝังเพชร ผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนทุกท่านการถวายสังฆทานเนี่ยคือเป็นการถวายสังฆทานอย่างหนึ่งนะพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าแม้แต่ญาณทัศนะของพระพุทธองค์เองเนี่ยก็มองไม่เห็นจุดสิ้นสุดของอานิสงส์ของสังฆทานว่าจะไปสิ้นสุดถึงที่ไหนการถวายสังฆทานครั้งหนึ่งเนี่ยอานิสงส์เนี่ยไม่ว่าคุณจะปรารถนาอะไรก็ตามนะคุณสามารถปรารถนาได้ไม่ว่าคุณจะสามารถปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้านะหรือเป็นพระอริยเจ้าคุณก็สามารถที่จะปรารถนาได้แม้กระทั่งพระนิพพานถึงคุณยังไม่เข้าพระนิพพานเพียงใดนะครับบุญนั้นยังไม่หมดนะคุณเกิดมาเป็นคนคุณก็เกิดมาเป็นพระเจ้าจักรพรรดิห้าร้อยชาติเป็นพระมหากษัตริย์ห้าร้อยชาติเศรษฐีห้าร้อยชาติมันเยอะมากๆจนอานิสงส์ยังไม่ทันจะหมดนะครับคุณเข้าพระนิพพานซะก่อนคุณเห็นไหมว่าสิ่งที่เราทำกันในวันนี้เนี่ยที่คุณร่วมกันมาทุกคนเลย มีอานิสงส์มากมายมหาศาลขนาดไหนวันนี้ผมจึงอยากชวนทุกท่านนะครับไม่ว่าท่านที่ร่วมบุญมาหรือไม่ได้ร่วมบุญมาหรือจะเป็น เอฟ ซี ทั้งบ้านที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับอนุโมทนาบุญร่วมกันนะและอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือการถวายพระผาติกรรมชำระหนี้สงฆ์สี่ศอกปิดทอง หลวงพ่อบอกว่าอย่างนี้นะย้ำนักย้ำหนาให้กับลูกศิษย์ของเราเนี่ยเรื่องการชำระหนี้สงฆ์เนี่ยไม่ว่าเป็นใบไม้หนึ่งใบนะครับเศษทรายหนึ่งเม็ดหรืออะไรก็ตามในวัดเนี่ยเป็นของสงฆ์หมดนะบางทีเราเหยียบย่ำเข้าไปเราเอาไปเราไปใช้เนี่ยเราไม่คิดนะครับเราไม่ทันจะคิดนะนั่นคือการปิดหนี้สงฆ์ หนี้สงฆ์ที่ไปคืออเวจีอย่างเดียวหลวงพ่อได้กล่าวไว้วันนี้นะครับเราได้ นำพระเนี่ยชำระหนี้สงฆ์เนี่ยมาถวายวัดเราผาติกรรมก็เสมือนแล้วว่าเราสร้างพระขึ้นมาหนึ่งองค์นะหลวงพ่อท่านบอกว่าหน้าตักสี่ศอกขึ้นไปนะครับนำมาถวายนะไว้ในพระพุทธศาสนานะครับหนี้สงฆ์หมดไปนะแต่ถ้าปิดทองนะครับเป็นพระชำระหนี้สงฆ์สี่ศอกปิดทองได้ทั้งคณะดังนั้นแล้วนะครับการมาทำบุญครั้งนี้เนี่ยเราทำบุญด้วยเจตนาอันบริสุทธิ์นะทำเพื่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานหลวงพ่อฤาษีวัดท่าสุขของเราทำเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาเป็นธรรมบูชาเป็นสังฆบูชา อานิสงส์เนี่ยหาประมาณไม่ได้ ดังนั้นแล้วเราร่วมน้อมจิตน้อมใจนะครับในบุญกุศลครั้งนี้นะอนุโมทนาสาธุการไปด้วยกันนะครับ สาธุให้ท่านทั้งหลายนะครับนึกว่าบุญครั้งนี้เนี่ยเป็นทั้งกฐินเป็นทั้งชำระหนี้สงฆ์แล้วก็บริวารกฐิน นะให้นึกใน บุญกุศลและเจตนาในการทำบุญของพวกเราไว้ให้ถึงจิตถึงใจนะครับ นะให้ถึงถึงใจแต่ผมอยากจะบอกทุกท่านว่าถึงแม้เราจะทำบุญมาหนักหนาเท่าไหร่ก็ตาม เราก็ยังเป็นคนอยู่ ยืนอยู่ตรงนี้นะผมยังร้อนเลยเหงื่อแตก ท่านก็ต้องกินต้องใช้มีความทุกข์อยู่ เพราะฉะนั้นแล้วจุดสูงสุดที่หลวงพ่อได้บอกของเรา ได้บอกพวกเราไว้นั่นก็คือพระนิพพาน เกิดเป็นคนทุกข์ครับ หาเงินก็ทุกข์ครับ จะเดินจะกิน จะขับถ่ายเจ็บป่วยมันก็ต้องตาย ร่างกายนี้มันก็เป็นแค่ สิ่งที่ เราอาศัยอยู่เราให้ตั้งเจตจำนงว่า ถ้าเกิดเราตายจากความเป็นคนไปแล้ว เมื่อเวลาไหนก็ตามสิ่งเดียวที่เราต้องการ จะไปคือพระนิพพาน สมเด็จองค์พระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านอยู่ที่ไหนเราขอไปอยู่ที่นั่น นะร่างกายเกิดมาแบบนี้เราไม่ต้องการอีกแล้ว นะครับให้ท่านคิดแบบนี้เราจะได้อานิสงส์มากมายมหาศาลกว่าที่ท่านคิดไว้ จาก ที่เราดูคลิปมาตั้งแต่ต้นนะครับ เราก็จะเห็นว่างานกฐินที่วัดท่าซุงเนี่ยไม่ใช่ว่าแค่งานกฐิน งานไหนก็ตาม ก็ท่าซุงจัด ลูกหลานหลวงพ่อไม่ว่าจะเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่เป็นคนชราบางคนเห็นนั่งรถเข็นมาก็พร้อมใจกันมาที่จะตอบแทนสนองพระคุณในพระคุณหลวงพ่อฤาษีของเรามาทำนุบำรุงพระศาสนา ทำด้วยใจของลูกศิษย์ลูกหลานหลวงพ่อจริงๆเราถือว่าเรา ได้ทำงานตอบแทนถวายหลวงพ่อครับ จะเล็กจะน้อยจะใหญ่จะมากมายแค่ไหนเนี่ยอย่างผมเนี่ยวันเนี้ย ผมยังไม่คิดเลยว่าจะได้ผ่าพิกรรม พระชำระหนี้สงฆ์ปิดทองประดับเพชรสี่ศอก ให้กับวัดท่าซุงเป็นองค์กฐิน ด้วยแรงศรัทธาพี่น้อง เอฟ ซี ช่องฟิล์มท่าซุงทุกๆท่านทั้งที่เจอกันในงานนี้ และที่ทางบ้านทั้งที่ฝากทำบุญมาก็ดี เราทำบุญได้ พระผาธิกรรมหนึ่งองค์แถมบริวารกฐินอีกจำนวนหนึ่งนะครับก็ขอให้ ทุกๆท่านเนี่ยนะน้อมรำลึกถึง บุญกุศลที่เราได้ทำกันมานะครับเป็นบุญใหญ่ที่อานิสงส์มหาศาล นะติดตัวไปทุกภพทุกชาตินะตราบจนเราเข้าสู่พระนิพพานขอท่านทั้งหลายนะที่ได้ดูคลิปนี้กล่าว โมทนาบุญ กับบุญกุศลอันยิ่งใหญ่นี้พร้อมกันครับสาธุ
ตอนนี้ไปเขาทุกคนตั้งใจที่อุทิศส่วนกุศล อีทางบุญญาพลังผลบุญใดที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้บำเพ็ญแล้วณโอกาสนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลายขออุทิศส่วนกุศลนี้ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ที่เคยร่วงเกิดมาแล้วแต่ชาติก่อนก็ดีชาตินี้ก็ดีขอเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย จงโมทนาส่วนกุศลนี้ขอจงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าตั้งแต่วันนี้ตราบเท้าเข้าสู่พระนิพพาน และข้าพเจ้าทั้งหลายขออุทิศส่วนกุศลนี้ให้แก่เทพเจ้าทั้งหลายที่ปกปักรักษาข้าพเจ้า และเทพเจ้าทั้งหลายทั่วสากลพิภพและพญายมราชขอเทพเจ้าทั้งหลาย และพญายมราชจงโมทนาส่วนกุศลนี้ขอจงเป็นสักขีพยานในการบำเพ็ญกุศลของข้าพเจ้า ในครั้งนี้ด้วยเถิด และขอที่ส่วนกุศลนี้ให้แก่ท่านทั้งหลายที่ล่วงลับไปแล้วที่เสวยความสุขอยู่ก็ดี เสวยความทุกข์อยู่ก็ดีเป็นญาติก็ดีไม่ใช่ญาติก็ดีขอท่านทั้งหลายจงโมทนาส่วนกุศลนี้ เพิ่งได้รับประโยชน์ความสุขเช่นเดียวข้าพเจ้าจะพึงได้รับนาการบัดนี้เถิด ผลบุญใดที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้บำเพ็ญแล้วณโอกาสนี้ขอผลบุญนี้จงเป็นปัจจัย ให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้เข้าถึงซึ่งพระนิพพานในชาติปัจจุบันนี้เถิด